หน้าเราแบบมันดูเด็กลงฝ้าตรงโหนกแก้มเราเนี่ยคือค่อยๆจางลง ผลที่ได้มันแบบมันเกินคาดมากๆเลยค่ะ ใช้นิสิตครีมแล้วเนี่ยหน้าดีขึ้นมากจริงๆ เหมือนแบบเราได้เกิดใหม่เลยอะและยิ่งแบบฝ้าหนาๆเนี่ยนะคะ ไม่มีมากวนใจอีกแน่นอนค่ะ เคยโดนทักค่ะว่าแบบเอ้ยทำไมหน้าแบบดำๆปืดๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบมีอะไรมาติดตรงแก้มเขาก็เอาแบบนิ้วมาจิ้มที่แก้มเราเราก็แบบตอนนั้นคือตกใจมากเลยนะแล้วก็รู้สึกแบบเสีย self เขาบอกว่าครีมตัวไหนที่ดีอย่างเงี้ยกวาดมาลองหมดเลย ใช้แล้วฝ้าหายหน้าใสทุกอย่างคือเหมือนเดิมมันไม่ได้ผลอะพูดถึงแล้วแบบจะร้องไห้อะมันแบบสวรรค์เปิดตาให้เราอะเล่น TikTok เนาะก็แบบเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วแบบเฮ้ยไปเจอคลิปคุณหมอคนดังคนนึงแล้วก็มีดาราหลาย ๆ คนนะคะ ที่เขาแบบไปรีวิวนิสิตครีมเนี่ยก็ดูน่าเชื่อถือดีเนาะตัดสินใจแบบรีบสั่งมาเลยหนึ่งกระปุกแรกค่ะ ผลที่ได้มันแบบมันเกินคาดมากๆเลยค่ะ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือฝ้าตรงโหนกแก้มเราเนี่ยคือค่อยๆ จางลง แล้วหน้าเนี่ยก็เริ่มใสขึ้น หน้าเราแบบมันดูเด็กลงผิวฉ่ำน้ำแบบดูแบบผิวสุขภาพดี ตัวครีมมันอ่อนโยนมากๆ ใช้แล้วก็ไม่แสบผิวเลยแล้วก็แบบเห็นผลเลยค่ะ เขาแบบลงพวกเอกสารการยืนยันการตรวจสารอันตรายต่างๆ พอมาลองใช้ด้วยตัวเองเอ้ยมันก็ไม่แพ้จริงๆอ่ะอยากจะบอกทุกคนอย่างนี้ค่ะว่าอยากให้ลองเปิดใจให้นิสิตครีมนะคะ คุ้มมากอยากให้ลองนะคะ เพราะว่าใช้นิสิตครีมแล้วเนี่ยหน้าดีขึ้นมากจริง ๆ เหมือนแบบเราได้เกิดใหม่เลยอ่ะแบบโบกมือลาปัญหาผิวหน้าต่างๆ ได้เลย และยิ่งแบบฝ้าหนาๆเนี่ยนะคะ ไม่มีมากวนใจอีกแน่นอนค่ะ